เขาคือคนที่ทำได้ทุกอย่างเพื่อจุดมุ่งหมาย เขาคือความหวังของมนุษยชาติ เขาคือนกหวีดขาวในตำนาน เขาคือพ่อแห่งปี และเขาคือเจ้าแห่งรุ่งอรุณ Bondrewd Lord of the Dawn Bondrewd เนี่ยเขาเป็นเหมือนนักวิทยาศาสตร์ครับ ที่ทำการทดลองอยู่ใน The Abyss เป็นชายรูปร่างสูง สวมชุดเหมือนสูทสีดำ มีอุปกรณ์มากมายเต็มตัว มีหางยาวสีดำ และใส่หน้ากากสีดำพร้อมแถบไฟสีม่วงตรงกลางตลอดเวลา Bondrewd เขาเป็นนกหวีดขาวครับ ซึ่งสภาพนกหวีดขาวของเขารูปร่างประหลาดหน่อย เป็นนกหวีดสีขาว ถูกสลักให้มีรูปร่างเป็นมือสองข้างประกบกัน และจะเปิดใช้งานโดยการถูที่นกหวีดแทนการเป่า ประวัติก่อนที่ Bondrewd จะเป็นนกหวีดขาว เหมือนว่าเขาจะไม่ใช่คนที่เกิดบนเกาะแห่งนี้ครับ เขาเป็นคนจากภายนอกเกาะ ซึ่งมีประวัติโชกโชนมากมาย เขาเคยก่ออาชญากรรมหลายอย่างครับ จนทำให้เขาได้รับค่าหัว และเขาก็เลยอยู่ที่ The Abyss ในเวลาต่อมา
เขาได้เป็น Delver ครับ หรือนักสำรวจ และทำทุกอย่างที่หาเงินเพื่อการวิจัยของเขาได้ ทุกอย่างจริงๆครับ ไม่ว่าจะผิดกฎหมายก็ตาม เช่นการขายยาที่ได้จากการทดลองมนุษย์แบบลับๆ ขายสิ่งประดิษฐ์ผิดกฎหมาย ขายวัตถุโบราณที่เขาเจอ และการขายความลับ นี่แค่เบื้องต้นนะครับ ไม่รู้ว่ามีมากกว่านี้ไหม จนมีนักล่าค่าหัวหลายคนครับ มาตามล่าเขา แต่พวกคนเหล่านั้นก็ได้หายตัวไป จนในที่สุดก็ไม่มีใครตามล่าเขาอีกเลยครับ เพราะความกลัว
ต่อมาในช่วงระยะเวลา สิบห้า ปีก่อน เขาได้ค้นพบซูโอโฮลิก จึงทำให้เขาครับสามารถกระจายจิตสำนึกไปหลายคนได้ทำให้เกิดเหล่ากัมบราแฮน และต่อมาเขาได้สร้างสถานที่วิจัยภายในชั้นที่ ห้า ของ The Abyss ชื่อว่า Idle Front มีไว้เพื่อเป็นที่ทดลองและวิจัยของเขา และได้ขึ้นเป็นนกหวีดขาวในเวลาต่อมา โดยใช้ตัวเองในการสร้างนกหวีด และผ่านมาถึงเนื้อเรื่องปัจจุบัน เขาได้ทดลองคำสาปของชั้นที่ หก โดยเชิญชวนเหล่าเด็กๆ ให้มาร่วมเดินทางไปกับเขาในหุบเหวลึก แต่แท้จริงเป็นการทดลองอันโหดร้าย โดยมีนานาจิกับมีตี้อยู่ด้วย โดยการทดลองของเขาทดลองโดยการหย่อนเหล่าเด็กๆ ลงไปในชั้น หก แล้วดึงขึ้นมา เพื่อทดสอบการกลายร่างเป็นนาเลฮาเตะ การทดลองได้ดำเนินต่อไปจนถึงคิวของมีตี้และนานาจิ ทั้งคู่ถูกปล่อยลงไป แล้วดึงขึ้นมาด้วยความเร็ว แต่ผลการทดลองทำให้นานาจิได้รับพร ส่วนมีตี้กลายเป็น เขาก็ได้วิจัยและทดลองร่วมกับนานาจิ และได้รู้วิธีการได้รับพร นั่นคือความรักและการอุทิศตัวให้ใครสักคน และได้เอาเด็กมาทดลองจนเกิดเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ชื่อว่าคาทริชในเวลาต่อมา โดยที่ Bondrewd เขาติดเครื่องตรวจจับสัญญาณชีวิตให้กับเหล่าเด็กๆ ที่เขาทดลองด้วย ทำให้เขารู้ว่ามีตี้ตาย ตอนที่สัญญาณของเธอหายไป
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับประวัติก่อนที่ Bondrewd จะมาเป็นนกหวีดขาว เราก็จะได้เห็นความลึกอันดำมืดของเขาที่เขามีให้กับความฝันของเขา และได้กลายเป็นเจ้าแห่งรุ่งอรุณ จากการที่เขาต้องเสียสละ และทำการทดลองอันโหดร้ายสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ